โอ้พี่น้อง วู้ สุดยอด เบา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 
เบิ่งระวังตัวมันสิไปเสีย
พี่น้อง
ยังบ่ไปดิ
ไก่หอดแล้วจุดไหมโอกแรกครับ
เอ้ยนี่ก็ ไป ไป
โอ้
ไป ไป ไป
สวัสดีครับพี่น้อง นี่ฮะเป็นอีกคลิปหนึ่งครับ มาเบิ่งครับวิธีการย้ายโอ่งนะครับแต่เพิ่นก็ย้ายมาแล้วนะครับไปถ่ายบ่ทันครับนี่เพิ่นจะเอาขึ้นคู่สาครับพี่น้องวิธีการย้ายโอ่งขันเทพนะครับ นี่เพิ่นรับย้ายโอ่งนะครับแถวบ้านผมนะครับเอามาได้จังไดนะพี่น้องเนาะโอ้ยเบิ่งแน่ล่ะ นี่ฮะ เพิ่นจะเอาขึ้นทั้งคู่สาครับประมาณจักสามเมตรเนาะ เพิ่นจะเอาขึ้นทั้งเทิงพุ่นนะครับตอนนี้กำลังมาเบิ่งครับโอ้ยสิงวยบ่งวยครับ โอ้ยหวาดเสียวเด้อพี่น้อง ใหญ่องค์ นี่ฮะ พ่วง ใหญ่สององค์อรวด อู้เสี้ยนคักเขาเจ้าบ่ยัน มันเปลี่ยนมันหยังเลยตัวนี้ โอ้หนักอยู่เด้อพี่น้อง เออเพิ่น ไปไปข่อยกะย่านมันล่มคือกันละ แน่นอนนี่ดีวะทีมงานนี่ ใหญ่โอ่งมาประมาณจะสามกิโลได้ มาเพิ่นสิเลี้ยวได้บ่ วู้ สุดยอด เบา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  <laughs>
ไปเลย
นี่ฮะ
ไว้ไว้
มาลุ้นว่าเพิ่นจะขึ้นได้บ่พี่น้อง
ว่าอยู่ที่
ประมาณสามเมตร กี่ปีไหมน้องกูเขาว่าเบิดอยู่บ้านนี้
ได้เขาเลี้ยเรา
หมานคัก <laughs> นี่ฮะมาเบิ่ง บรรยากาศนะครับสูงเลยพี่น้อง ประมาณจัก สองเมตรกว่าๆครับสามเมตรเพิ่นได้คู่สานี่ ครับเพิ่นจะเอาขึ้นจังใดเท่านั้นแหละ ถอยมาจูก็สิได้โยกขึ้นเนาะ
หาไผกูเห็น
สององค์ครับองค์ละห้าร้อยนะครับ
ใส่นี่มาแต่ใส่ไฟ ถอยถอย ผมมาถึงซึ่งมันว่าไฟ นอนนั่นข้างของไผ
หักซ้ายหักซ้าย เออ ซ้ายอีก
ได้ได้หลาย ได้ได้
มาของเก่าคือเก่า
เออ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 เอามาเงา ไป
อีก อีก นั่น ได้บ่ซ้ำนี่
ได้
สวยเลยบ่
บอกคลิปนั่น
ไปเลย
ได้อยู่
ยิ้มใส่ได้ตัวลืม
นี่แหละ
โอ้น้ำก็ยัง สายแก้หอดน้ำมันบาดนี้
บ่ซองมึงสิหามี ทองคำอยู่หั่นอืม
มาเบิ่งวิธีการย้ายโอ่งพี่น้อง <laughs>
เออเบิ่งเด้อ
เด้อไผอยากจ้างเพิ่นขามเพิ่นขามจังหวัดอยู่เด้อ
โอ้ขาขา
โอ้ยใจเย็นใจเย็น
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
บอกเริ่มคือแห้งสิเริ่มค่อยๆ
มา
เดี๋ยว
เบิ่งระวังตัวมันสิไปเสียมนั่นหามาตัวมาห้องอีก ไม่ขวานนั่นนะ ขวาน
ไปโยบาย
มึงเด้อ
เด้อ
เด้อไปแห้งสู้ทั้งทางเด้อ
เอียงมาทางพี่ไว้
เอาไปเลยการสูงเลย
มา
หาบัด
อยู่ค่อย
โอ้พี่น้อง
ไปจังได
ไหลดีดี
ไปแห้ง
ไม่มา
ใจดีบ่
ไหลดี
เนื้อขึ้นทั้งหลัง
เออ
มีค่าเนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้
โอ่งนี่น้อยก็โอ่งนั่นเด้อเนาะ
คุยคุยเขาไปคุยเขาไปง่ายๆมันเอียงทั้ง
อวยไปทางอีพ่อบ่
รถไถแล้วน่ะ แค่ดินน่ะ
ฮะ
รถขึ้นเลย
ไปโฮซ่าหน้าเดี๋ยวโฮซ่าน้ำแอง
เอาไม้มาต่อบาดนี้ เอาไม้มา
<laughs>
โฮซ่าน้ำรถไถ
งัดไม้ออกมาเท่านั้นงัดไม้สองแผ่น
ดึงออก
เออ
เอาไป
เดี๋ยวที่เบื้องข้างคืนอยู่
มันสิแก่อยู่
เอาไปอีกกันหน่อยบาทนี่ บ่แต่มันบ่ออกเลย
โอเค
เอาออกแล้ว
แน่นอนครับพี่น้อง
เอา ไปส่งไป
นี่แหละที่มา
จะไปริมสาทางได้บาทนี่
นั่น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 เออจากทางยางคือหรอก ยางมันเล็กมาเอาเล็กมาเงินเล็กมา เล็กมาเริ่ม
เอาให้
อืมอืมไป
ปาดเหล็กไหม
ไม่
อืดเหล็กปวดแล้ว ถ้าพ่อดอก <laughs> งัดได้เนาะ
เป็นไรที่ต้องเลย
วิธีการย้ายโอ่งแบบรวดเร็วครับนี่ไม่สองท่อน พี่น้องเฮ็ดดีดี
มา
ไหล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 โอ้ดีใช่ปะ
ไม่มาต่ออีก
ไป ฮะ
เอาไม่มาต่อแฟน
ไว้แค่เนาะ
นั่นล่ะมองเป็นแปลนนู่นนะ
เอาไป
ฉากไว้เหรอ บ่สูงดอก
มองเป็นแฟนทางไว้ไทย
เออ
พูดก็ได้
มองนั่นแหละมันเหมาะ
ยังไปอีก เออไปเห็นบ่ก่อนไทย
เออ นี่หน่อย ยาวอยู่ดอกไม้ตัวนี้ พี่น้องคุณ อุ้ยถ้ามีไม้สามท่อนยังจะรื่นเลย
บางเงาประมาณบ่
บ่มาแล้วนะ บ่เพิ่นบ่มีไม้เงาดิ อันนี้ฮอดแล้ว พี่น้องฮอดแล้วพี่น้อง ฮอดแล้วบัดนี้ โอ้ไหลดีใช่ปะ เปลี่ยนแนวไม่แตกเบิดแล้ว
อ้าวมา
ใหญ่เป็นร้อยโอ่งแล้ว มันคุ้มค่าบ่
เขาไม่ใหญ่เขาเกี่ยงนะเขาเขาหลังหมุนมาสองคนเนี่ย
โอ้ยหมุนนะ
ผัวเมียเนี่ย
โรคไตสิกินตับมัน
อืม
เมียเป็นผู้จับปาก
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
หัวตัวหลัง
เขาเข้าโรงพยาบาลแล้วสองผัวเมียนั่น
นั่นบ่
เข้าโรงพยาบาลแล้ว
ให้หรือว่า
ไว้กระดูกทับเส้นแล้วครับ
อืม
เห็นเขาเอาไปในไฟไหมเอา สองคนเท่านั้นเลย
กระช่าง
กระช่าง
เกี่ยง
<laughs> กระช่างที่ <laughs> เขาบ่มัก
หลังหมุนเมียผู้จับปากไป หัวละหงเต็มเต็มวงกันยังวง
พี่น้อง
ยังบ่ไปดิ
ไก่หอดแล้วจุดไหมโอกแรกครับ
ซ้ำนี่ก็ อีกบ่
อาเสียวมาเฮ็ดเกษตรครับพี่น้อง
อืม
มาปล่อยน้ำหยดครับ
ไป
โอ่งเก่า เออหอดจับมา
ว่า
ว้า
เอาละซ้ำนี่ละ
อยากห้องไล่ใดก็จะห้องบ่
ครับ พี่ปลาข้างมีเรา
เล่งมานี่ ที่ไม่ไปมัน <laughs> เออเอาสวาเนี่ย <laughs> อ่าบาดนี้พี่น้อง
เอาค่อยๆเด้อ ค่อยๆล้างมาละเริ่มล้างเออเออไป ไป ไป
โอ้
ไป ไป ไป
โอ้ สุดยอดพี่น้องบาดนี้ สุดแล้ว สุดคัก
มาทุกวันได้ไหมเรา ฟังว่า
<laughs> เอารอเดียว
ไป
บ่อยู่เด้
อยู่อยู่
เบรกเพิ่นเบรกไว้อยู่ดอก โอ้พี่น้อง สูงไปได้ก็ถอยได้ ฝากเบอร์โทรอยู่บ่ <laughs>
ขาดทุนละบาทนี้
มันถ้าเขาจ้างไป จังหวัดอื่นเฮ็ดจังไดล่ะบัดนี้
มีแต่ผู้จ้างเอารถมาหับแห่งดี
อืม เอารถมาหารถติ
อืม
เอาไม่มา
ไปบ่ได้ตัวนี้
เรียกงานไม่เนี่ย
เอ้าโอ้ยบ่อยากถือบ่ได้เด้อหนักโพดเว้ย
ว่า
ของแซ่บมันก็หนักจังซี่ล่ะ
เออสิบโลบ่อยู่เศร้าพุ่นแหละ <laughs> นี่ฮะตอนนี้ยังขึ้นบ่ได้อยู่พี่น้อง แบตก็เบิดพอดี
เออ อืม
นี่ฮะ
เอามา
เข็นครกขึ้นภูเขาครับ ยันบ่ได้ภาพสิไปอยู่กะไดพี่น้อง อึบ
โอ้ยต้องเอาแนวมางัดตัว
ถ้าเป็นสั้นกว่านี้แฮงสินะเนาะ <laughs> นี่ครับพี่น้อง สี่คน
หนึ่งสองสาม
โอ้ยไปแล้ว
เอาไป
อึบ ติดหยังเนาะบาดนี้
เขามันคือบ่แต่เขาคือเรียน
ไม่บ่แล่น ค่าขี้หินบ่เนาะ
ย่านอยู่เด้อ
ขี้หินน้อยเจ้าว่างไว้ตัวนี้ <laughs> อีหลีแหละนั่นแตกแล้วขี้หิน <laughs> ไปฮอดจุดหมายแล้ว
อีกไป
ฮอดแล้วพี่น้องวิทย์แล้วบัดนี้วิทย์รถแล้ว เอ๊บโอ้
ห่วยห่วยมันสิตกสาเด้อ
<laughs>
ไม่ออกอีก ทำไมอยู่เดี๋ยว เอ้ามาอีก ได้อยู่น้อย
พ่อพ่อทำนี่บ่ หืม
ไปนี่แหละ
พอแล้วพอแล้ว
พอแล้วเอาออกตัว
ปากบอกมันอยู่ข้างเลยล่ะ
เอาเอาน้ำไปทางไหน ขากล้วยแหนง
แล้วแล้วพี่น้อง
อืม
โอ่งละห้าร้อย แล้วก็ค่าง่ายอีกครับพี่น้องเอาขึ้นทั้งเครื่องให้ สามร้อยครับ เป็นพันสามครับ เพราะว่าเพิ่นหลงทาง <laughs> หลงทางไปชั่วโมงครับ
รู้จักอยู่
มาเด้ โอ้ย หูอยู่แต่กี้แต่ว่าท่านเขามัน
นะฮะ ของหากินก็มีเหล็กนะครับ
มันก็เรียนไปเถียงเทิง
เหล็กแล้วก็รถซิ่งนะครับพี่น้องกับแห้ง
ไอ้ข่อยก็มาฮอดที่แล้ว
กับวีซ่าเล็กๆน้อยๆครับ
ตั้งกลับมา
ใหญ่มาแล้วประมาณ
สี่ร้อยมันกล้าจ้าง
ห้าร้อยกว่าองค์ครับ
เริ่มเรื่องสี่ร้อยท่าน
ทั่ว ทั่วอำเภอ
มันว่าสี่ร้อยเนาะ
เออ
อ้าวเราก็จะมาผู้หา
คันบ่ได้เอาขึ้นอันนี้มันก็
โอเคพี่น้องไปแล้วครับมื่อนี้ คลิป พัฒนา เกษตรพอเพียงครับของสไตล์บ้านๆเนาะก็ค่อยๆเฮ็ดค่อยๆสร้างไปครับนี่ต้นไม้ก็ปลูกไปเรื่อยๆเด้พี่น้อง ผมก็ปลูกเล่นผู้เดียวผมแหละเฮ็ดไปเรื่อยครับอายุยังน้อยผมก็สิได้เห็นอยู่ครับนี่ไผ่กินซุ่งครับพี่น้อง นะอันหลายอย่างอยู่ สวนเกษตรครับเฮ็ดเอาเองทั้งคู่สาเปลี่ยนจากคู่สาเนาะคู่สานี่เฮ็ดจั่งใดเราสิมีอยู่มีกินครับโดยที่บ่ได้ไปซื้ออิหยังมากมายนะครับเราอยากหยังก็ปลูกกันนั่นครับ นี่ตะกบผมก็ปลูกเด้อพี่น้อง นี่สิได้อยู่ห่มแล้วครับนี่ ประมาณสี่เดือนเนาะนี่ สี่เดือนครับนี่ตะกบ ไผ่ไผ่ก็เอาปลูกเอาห่มครับนี่ใส่เฟียงเป็นประโยชน์ครับ นี่ละเถียง เถียงหน้าหน่อยผลเลี้ยงกบเลี้ยงหยังเลี้ยงปลาครับ โอเคพี่น้องไปแล้วครับมื้อนี้ สวัสดีครับ